สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับหรือ Mr.Jodoi อาจารย์เกรียงศักดิ์นั่นเอง วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้ง Linux Ubuntu Desktop นะครับบน GNS3 นะครับนี่ก็จะติดตั้งตัวนี้นะครับ Ubuntu Desktop นะครับ โดยก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยทุกคนต้องมีนะครับ2อย่างก่อนก็คือตัว ติดตั้งตัว GNS มาก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยใช้ GNS3 เวอร์ชัน2.2.46 ในอันหนึ่งที่ต้องมีก็คือ GNS3 VM นะครับ GNS3 VM ซึ่งทั้งหมดนี้ ดูวิดีโอผมได้ใน YouTube อยู่แล้ว การติดตั้ง GNS3 ก็ GNS3 VM นะครับ ไม่ยากนะครับ ดูใน YouTube ได้เลย ดูใน Mr.Jodoi Channel นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกัน นะครับ เนื่องจากว่าผมมีตัวนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่าประโยชน์มันคืออะไรนะครับเนี่ยเราเปิดขึ้นมานะครับ มี Linux นะ ผมเอาแบบง่ายๆก่อน ผมมี Ethernet นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะคุยกับ Desktop ก็คือใน Windows เรานะครับด้วยผมมีเครื่อง Windows หรือจะคุยผ่าน GNS3 VM ก็ได้ สมมุติว่าเอาคุยผ่าน GNS3 VM แล้วกัน นะครับ 3 VM ปุ๊บ ลากมาตรงนี้ แล้วผมก็เอา NAT ตัวนี้เพื่อมาใช้ในการแจก IP นะครับ ตัวนี้ใช้แจก IP เฉยๆก็เหมือนกันเนี่ยต้องเป็น GNS3 VM เหมือนกันจะได้คุยกันได้ นะครับ NAT นี้ ลากมานะครับพอร์ตไหนก็ได้นะครับได้ ลากต่อกันนะครับลากต่อกัน โอเคผมก็สตาร์ทให้ดู สตาร์ทถ้าเราติดตั้งสมบูรณ์นะครับก็กดคอนโซลได้เลย นะครับ เนื่องจากว่า ตัวนี้ใช้ OS ค่อนข้างจะใช้งานเยอะนะครับงานเยอะนี่ถ้าเราสำเร็จนะเป็นอย่างนี้นะครับ จะบูตขึ้นมาเสมือนก็มี Linux ใช้เองเดี๋ยวไว้ test network ได้ test network ได้ อยู่ขั้นตอนการบูตอยู่ตรงนี้ก็อาจจะย่อก็ได้นะครับ ตัว password นะครับ password เนี่ยตัวนี้ นะครับ .org ด้วยก็พิมพ์ได้เลย นะครับ จะเป็น O S B นะครับ O นะครับ X E S org enter เข้าไปได้ ตรงนี้ที่ผมว่าจะใช้งานเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนกระบวนนะครับ เข้ามาแล้วเรามี Linux Ubuntu อยู่ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะเราค่อยมาเล่นกัน อันนี้ก็ผมก็กดดูเนี่ยมันมีตรงแลนตรงอะไรด้วย นะครับ เดี๋ยวขอ shutdown ก่อนนะกันนะ จะได้สอนการติดตั้ง power off log out ก่อน power off ไปเลยกันนะ ครับ เพราะมันเป็นตัวนี้อยู่แล้วไม่เป็นไร นะครับ โอเค จะได้มาสอนการติดตั้ง เมื่อกี้ลองเช็คให้ดูว่าได้ IP หรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเริ่มต้นนะครับ กดตรงนี้นะครับ <coughs> ให้กด new template new template นะครับ ก็ install an application appliance from the GNS3 server ตัวนี้นะครับ ตัวบนสุดกด next ก็เลือก นะครับ เอาเป็น guest นะ เดินลงมาเนี่ยเห็นไหมมันมี support เยอะแยะไปหมดเลย นี่คือข้อเด่นของตัว GNS3 นะครับ เนี่ย FortiGate อะไรที่ผมติดไว้ก็มี แต่ตัวนี้เป็น Ubuntu Desktop Guest โอเค ก็กด install นะครับ install appliance on GNS3 VM กด next ตัวนี้กด next ได้เลยนะครับเป็น 64 บิตกันหมดแล้วนะครับ เนี่ยผมที่ผมติดตั้งไปคือตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาตัวที่แบบพื้นที่ไม่เยอะมาก เอาตัวนี้กัน นะครับ เอาเป็น Ubuntu เวอร์ชัน16.04 16.04.6 เบื้องต้นต้องไปหาดาวน์โหลดมาก่อน หาดาวน์โหลดมาก่อน ก็กดดาวน์โหลดได้เลย มันก็จะมีเตือนนิดนึงว่ามันจะออกไปข้างนอกนะ ก็กด นะครับ มันจะลิงก์ไปหาเว็บไซต์เอง เราก็เลือกตัวที่ ต้องการนะครับ เมื่อกี้ 16 ใช่ไหม ตัวนี้นั่นนี่นะครับ เราสามารถไอ้นี้ขั้นตอนการลิงก์กับตรงนี้ใครจะเป็น ตัว VMware ก็ได้ หรือว่า VirtualBox ก็ได้นะครับ VMware ก็ได้ VirtualBox ก็ได้นะ ทีมาตรงนี้กดไปก่อนนะครับ เลือก 16.04.6 นะครับ เลือกเป็น VMware ดูเวอร์ชันดีนะ 32 บิต 64 บิตนะครับเรา 64 บิตก็กดดาวน์โหลด ก็ปล่อยมันดาวน์โหลดไป ตรงนี้ก็ระหว่างดาวน์โหลดก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ระหว่างดาวน์โหลดก็ปล่อยให้ดาวน์โหลดไปก่อนนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ 11 นาทีเลยลองรอโหลดไปกันนะครับ เนื้อแต่ว่าเน็ตใครไวเน็ตใครช้านะครับ โหลดแป๊บนึงสัก10 นาทีรอไว้ก่อนแป๊บนึงแล้วกัน ระหว่างที่ดาวน์โหลดอยู่น่าจะไม่ถึงหรอกนะครับ บอกประโยชน์ก่อน ตัว GNS3 VM ตัวนี้นะครับ กับ GNS3 เนี่ยใช้ในการทำกับทั้ง Network Security นะครับ แล้วก็ Cyber Security โดยเฉพาะวิชา Network เนี่ย ผมเอามาใช้สอนในหลักสูตร CCNA by Jodoi ของผม แล้วก็หลักสูตร CompTIA Certified ของผมนะครับ ใช้ตัวนี้ประกอบ จะมี GNS3 มี VMware มี Windows นะครับ มี Linux มาเกี่ยวข้องกัน โอเค ระหว่างดาวน์โหลดนะครับ รอแป๊บนึง นะครับ ลืมใช้เน็ตอีกเส้น เน็ตเส้นนี้ช้าหน่อย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอได้ไอ้6 นาทีเอง ไม่ถึงหรอกนะครับ เดี๋ยวผมค่อยตัดต่อเอา เพื่อประหยัดเวลาเนาะ เอาไปก่อน เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จ สักแป๊บหนึ่ง นะครับ แต่พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็จะมา import เข้าไป นะครับ import เข้าไปก็ ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ มันก็จะสามารถใช้ได้เลยใช้ได้เราก็ต้อง test ว่าประโยชน์มันคืออะไรกันนะครับ บนการไม่มีอะไรมาก ก็ทำแค่นี้แหละประเด็นคือไปหาดาวน์โหลดไม่ได้ มันจะมี trick นิดนึง ตรงนี้จะสังเกตว่ามันตั้ง 4.5 จิกนะ แต่ไฟล์ที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้ ถ้าเราย้อนไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยที่เราโหลดเมื่อกี้มันแค่ประมาณ1จิกกว่าๆเพราะนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ห้ามลืมคือการแตกไฟล์นะครับการแตกไฟล์ เพราะตอนแรกผมก็พลาดตรงนี้เหมือนกันนะครับพลาดตรงนี้เหมือนกันก็งมอยู่พอสมควรนี่ทำไมมันไม่ได้สักทีนะอย่างเงี้ย ผมว่าลืมแตกไฟล์นะครับลืมแตกไฟล์นะครับ เลยทำให้ช้านิดหนึ่ง ตรงนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ดันแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็ไปตรงตำแหน่ง นะครับ ตรงโฟลเดอร์มันนะ นิดนึงกำลังจะเสร็จแล้ว ของผมเนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ตัวนี้ครบนะครับของวันนี้ ที่ผมบอกว่าจุดที่สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องไปแตกไฟล์ ครับแตกไฟล์ นะครับแต่ผมจะแตกไฟล์ไปไว้ที่ ไดรฟ์ D ของผมแล้วกันนะบางทีเราแตกไฟล์ไปไว้บางที่เราหาไม่เจอนะครับ ผมแตกไฟล์ไปไว้ในตัว Linux ของผมแล้วกัน Linux ตัวนี้นะ โอเคขั้นตอนการแตกไฟล์นะครับ ที่ผมบอกว่าเราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันประมาณ1จิกแต่จริงๆมันต้อง4จิกกว่านะไอ้ตรงเนี้ย ถ้าลืมขั้นตอนเนี้ยตอนโยนเข้าไปในตัว3 VM นะครับ มันจะหาไม่เจอ นะครับถึงหาเจอก็จะบูตไม่ขึ้น นะครับหาเจอก็จะบูตไม่ขึ้น นะครับ เราก็ไปดูว่าตำแหน่งที่เราไปแตกไฟล์ไว้มีหรือยัง ผมไว้ในตรงโฟลเดอร์ Linux ของผมเนี่ย นี่ผมมีตัวนี้นะครับนี่นะ 16.04.6 เราก็กลับไปที่ตัว GNS นะครับ refresh ดู ก็ยังไม่เจอเจอไหมไม่เจอนะครับเพราะนั้น import ก็กด import นะ browse ไป โฟลเดอร์ของผมโฟลเดอร์ Linux เราจะเวอร์ชัน 16.0.4 Open นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการโยนไฟล์ การ import ไฟล์นะครับ จากตัว ไอตัวนี้นะครับ จาก Windows นะครับ จาก Windows เข้าไปที่ Linux นะครับตัวทีครับ ไปที่ตัวนี้ ที่ตัวนี้นะครับย่อให้ดู นะครับนี้กระบวนการนี้อยู่ กระบวนการนี้อยู่ นะครับก็ซึ่งต้องใช้เวลา พอสมควรอ่ะตรงนี้นะครับลอง import เข้าไป import จากตัว Windows เรานะครับ เข้าไปที่ตัว GNS3 VM อีกจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับ ก็คือตรงนี้นะ ต้องเขียวทั้งคู่นะ ต้องเขียวทั้งคู่นะครับ ทั้งตรงเดสก์ท็อปของเราก็คือ Windows กับตัว GNS3 VM ต้องเขียวทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ ถ้าไม่เขียวเนี่ยจะเกิดจากการ setup ยังไม่ถูกต้อง เข้าไปดูในตัวที่ผมบอกอะวิดีโอผมได้ อ่ะในขั้นตอนนี้กำลัง โยนไฟล์ขึ้นไปอยู่ ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวผม โอเคครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้ 99% แล้ว โยนจากตัว Windows นะครับ ไปที่ตัว GNS3 VM กระบวนการนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรก็จากเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ ที่ทำตัวนี้ต้องสเปคสูงนะครับโดยเฉพาะแรมนะครับแนะนำว่า8 จิก up ขึ้นไปนะครับนี่โอเคนะมาแล้วเขียวครับเจอแล้วพอเจอเสร็จก็เราก็เลือกนะครับ กด next นะครับ กด next ไปก็ ถามว่าโอเคไหมก็โอเค install ไหม yes ถ้าถูกต้องนี่คือ user password ที่ผมก๊อปไปก่อนหน้านี้ อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกันนะเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน เดียวกันก็กด finish นะครับ โอเค ถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็จะมาโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วผมก็ลองลากมาดูนะ ลองลากมาดูตรงมานะครับ ลองดู ว่าจะ work ไหม ตัวนี้น่าจะบูตไวกว่านะ เพราะว่ามันเวอร์ชัน start นะครับ แล้วก็ console แล้วก็ console นะครับ console นะ โอเค ผ่านครับผ่าน มาก็ password จริงๆมันก็ user password ก็ตามนี้นะ O S B O นะครับ osboxes.org นะครับพิมพ์ตามนั่นเลย user password อันเดียวกัน นะครับเราก็จะมี Linux Ubuntu เล่น แต่ขยายใหญ่ก็ได้ นะครับแต่ย่อดีกว่าเพราะผมจะได้ให้ดูนะครับแล้วก็มันบูตเสร็จก่อนมันจะช้าครั้งแรกนิดนึงก็เหมือนเราบูตครั้งแรกอะ บูต OS ครั้งแรกก็จะเป็น Windows Linux นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาใช้สอนในตัว CompTIA Security Plus ของผมแล้วก็ ตัว Pentest Plus อะไรที่ผมจะเปิดนะครับเดินมาแล้ว นะครับมาก็ให้ดู นะครับเนี่ย คือ เดี๋ยวดูซิว่า นะครับ มีเบราว์เซอร์มีอะไรนะ ครับ คลิกขวามี terminal ไหม ใน Open Terminal โอเคท่านนะครับ มาครับผมพิมพ์ IP address ดู ก็ได้ IP มาได้ IP มาเห็นไหมครับได้ตัวนี้มานะครับ ถ้าได้มาครบเนี่ยต้องออกเน็ตได้นะ เอง www.google.com นะครับนี่ออกเน็ตได้เห็นไหมครับออกเน็ตได้แล้วเห็นนะ มี Windows ออกเน็ตได้ด้วยนะไม่ใช่ Windows มี Google ออกเน็ตได้ด้วยนะผมจะลองเล่น ของเราเตอร์ที่ผม add ไว้นะครับของรุ่นนี้กันนะที่ผมมีอยู่ ตัว Cisco IOSV นะ ลบตัวใหม่หน่อย ลากมาปุ๊บ จะให้ดูว่ามันติดต่อกันได้ไหม นะครับจะให้ดูว่ามันติดต่อกันได้ป่ะนะครับ ลองเอาไว้ทำ lab network ได้เดี๋ยวพอตัว <coughs> เราเตอร์ผม add ขึ้นมาเนี่ย ติดต่อกันได้ก็ถือว่าโอเคเอาไว้ทำ lab network ได้ ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับตัว GNS3 VM ตัวนี้ แต่เท่านี้ทุกคนก็พอเห็นภาพแล้ว นะครับ ที่จะมีอะไรเล่นนะครับ ลอง telnet เข้าอะไรเดียว เอาเป็น jodoi.com ของผมใช่ไหม เป็นพอร์ต25ซิมันยอมให้เขาไหม นะครับ นี่เขาได้นะเห็นไหมสามารถออกข้างนอกได้ด้วยนะครับ ดีนะเนี่ย นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวต้องให้ดูว่าตัวเราเตอร์ Cisco ที่บูตขึ้นมาเนี่ย จะติดต่อกันได้ไหม จริงๆต้องติดต่อกันได้อย่างไร นะครับ แต่ถึงที่ผมบอกว่าต้องใช้แรมเยอะๆนะอย่างเครื่องผมเนี่ยแรม16 จิกมันก็โอเคอะทำแบบได้อยู่ นะครับมันจะบูตครั้งแรกช้าทุกอันบูตครั้งแรกช้า เดี๋ยวเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจน เดี๋ยวปรับฟอนต์ให้นิดนึงนะ ตัวนี้เป็น Cisco นะครับ Cisco ถ้าลิงก์กับ Cisco นะ ตัวนี้ Cisco เนี่ยโชว์นะครับ โชว์ IP interface brief ยังไม่มี IP อะไรนะผมจะเซตพอร์ตที่เป็น0/0นะครับ เพราะตรงนี้ เชื่อมกันด้วย G 0/0 และ G 0/0นะครับ ผมก็เอา config แบบง่ายๆให้รับ DHCP มาเหมือนกัน Big Terminal นะ ก็ interface gigabit 0/0นะครับ IP address DHCP no shutdown นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตัวนี้ก็จะได้ IP มาเหมือนกัน เพราะว่าไอตัว NAT ของเราเนี่ยมันแจก IP อยู่ ผมตั้งไว้แจก IP อยู่ คุณต้องมี skill เรื่อง VMware ด้วย นะครับ มีเรื่อง VMware ด้วย นะครับ โอเคได้ IP มาแล้ว โอเค ผมก็โชว์นะครับ IP interface brief นี่ไอตัวนี้เป็น 122.200 122.200ลอง Linux ping มาดู นะครับว่ากันได้ไหม192เอา2.168 เท่าไหร่ 122.200 122.200โอเค ping ได้เห็นไหมครับสำเร็จ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวิดีโอนี้เราสามารถติดตั้งตัว Ubuntu Desktop ได้ เห็นนะครับพบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ Jodoi Training Center นะครับ jodoi.com jodoi.org โอเคครับ